สถานการณ์ภัยแล้งในหลายพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มประสบกับปัญหาเป็นวงกว้างนะคะ ก็เช่นเดียวกับบ้านหนองแดงตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะที่ตอนนี้ประสบกับปัญหาภัยแล้งติดต่อกันนานกว่า 3 เดือนแล้ว ชาวบ้านนั้นได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักร่วม 700 ครัวเรือนนะคะเนื่องจากว่าแหล่งผลิตน้ำประปาในหมู่บ้านนั้นแห้งขอดค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะไปติดตามจากรายงานของศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ASTV News ค่ะ
ปัญหาภัยแล้งขยายวงกว้างนะคะ ส่งผลให้ชาวบ้านแดงน้อยจังหวัดขอนแก่น ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ ซึ่งจะเห็นได้จากข้างหลังของดิฉันนะคะว่าแหล่งผลิตน้ำดิบของหมู่บ้านเริ่มแห้งขอดตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาค่ะ สภาพหนองโจดบนพื้นที่กว่า 20 ไร่ ตั้งอยู่ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แหล่งกักเก็บน้ำดิบตามธรรมชาติเพื่อผลิตน้ำประปาของหมู่บ้าน ขณะนี้ได้กลายเป็นลานหินแห้งขอดนานกว่า 3 เดือนแล้วทำให้ชาวบ้านแดงน้อยหมู่ที่ 6 7 16 และหมู่ที่ 17 กว่า 700 หลังคาเรือน ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค โดยชาวบ้านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ปีนี้แล้งกว่าปีที่ผ่านมา สุรศักดิ์ศรีทนหนึ่งในชาวบ้านแดงน้อยที่ประสบปัญหาภัยแล้งบอกว่า สภาพของหนองโจดที่แห้งขอดแบบนี้ตนไม่เคยเห็นมาก่อน หลายปีที่ผ่านมาคนในหมู่บ้าน อาศัยน้ำจากแหล่งนี้ไว้ใช้ แต่ปีนี้จำเป็นต้องควักเงินในกระเป๋าซื้อน้ำใช้ แทนการเปิดน้ำประปาหมู่บ้าน ซึ่งตนคิดไม่ตกว่าจะผ่านพ้นภัยแล้งในปีนี้ไปได้อย่างไร
มันบ่มีน้ำกินน้ำใช้แล้วครับ
แล้วที่นี่ไอ้สระในหมู่บ้านเฮาเนี่ยมีจักสระครับ ที่ว่ามันแห้งเนี่ย
มี3-4สระนี่แหละครับ
มันเป็นอะไรครับสระแต่ละสระ
สระแต่ละสระมันก็แห้งหมดแล้วครับ
มีสระไหนบ้างคะ
ก็มี หนองอินแฮครับหนองโจดนี่แหละครับ
เช่นเดียวกับเกษามีกุดพันธ์วัย 43 ปี ชาวบ้านแดงน้อยหมู่ที่ 6 เล่าว่า สถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้มาเร็วกว่าทุกปี คือเริ่มประสบปัญหามาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา บ่อน้ำทั้งหมด 4 แห่งในหมู่บ้านแห้งขอด ตอนนี้ตนขาดแคลนน้ำใช้มาเกือบ 1 สัปดาห์แล้ว ไม่เหลือน้ำเก็บตุนไว้ ตอนนี้ช่วยเหลือเบื้องต้นมีเพียงการรับน้ำจากหมู่บ้านใกล้เคียงเท่านั้น โดยใน 1 สัปดาห์จะได้รับแบ่งน้ำมาเข้าระบบประปาหมู่บ้านเพียงสัปดาห์ละ 2 วัน โดยเว้นช่วง 3 วันถึงได้ใช้น้ำ และระยะเวลาในการได้รับน้ำประปาเพียง 20 นาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการ ตอนนี้เดือดร้อนหนักอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือ
โอ้ยลำบากหลายค่ะ ลำบากแห้ง เฮาสิช่วยเหลือตัวเองได้แบบใดล่ะในเมื่อบ่อน้ำมันก็บ่มีจังเสีย ที่เฮาไปเข็นไปแก้คือสมัยเก่ามันก็เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าคนเฮาทุกมื้อนี้ต้องหาเช้ากินค่ำตื่นเช้ามาคือเข้าโรงงานกลับบ้านมาไม่มีน้ำจะล้างตูดแล้ว ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยน้ำจะล้างถ้วยล้างชามคือบ่มี
ขณะที่ทางจังหวัดขอนแก่นได้ประกาศเขตพื้นที่ภัยแล้งแล้ว 6 อำเภอ จากทั้งหมด 26 อำเภอ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า ขณะนี้ได้มีนโยบายเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งเบื้องต้นแล้ว โดยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกแห่งในพื้นที่ทำแผนการแจกจ่ายน้ำและเตรียมความพร้อมของรถบรรทุกน้ำให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้ง
ตามในเรื่องการช่วยเหลือเราได้เตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ เราได้ให้ทางอำเภอประสานทางอบต.ทุกแห่งได้ทำแผนในการแจกจ่ายน้ำมีการสำรวจรถบรรทุกน้ำ มีการเตรียมความพร้อมของรถบรรทุกน้ำแล้วก็มีการทำตารางแจกจ่ายน้ำว่ารถบรรทุกน้ำ คันที่หนึ่งจะไปที่หมู่บ้านใดใช้เวลากี่วันไปวันละกี่เที่ยวหรือว่ากี่วันเที่ยว มีการประสานประปาภูมิภาคอำเภอในการที่จะไปรับน้ำประปาภัยแล้งมาช่วยภัยแล้งก็ขณะนี้เนี่ย ยังถือว่ารุนแรงยังอยู่ในวิสัยที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะดูแลพี่น้องได้
ถึงแม้ว่าจังหวัดขอนแก่นจะมีการประกาศเขตพื้นที่ภัยแล้งไปแล้วบางส่วน แต่ชาวบ้านแดงน้อยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่อย่างใด ชาวบ้านอีกหลายรายยังคงรอรับการช่วยเหลือจากทางการอยู่ จึงวอนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ เข้าแก้ไขปัญหาในระยะยาวด้วย ไม่เช่นนั้นคงต้องตามแก้ปัญหาภัยแล้งกันอย่างนี้ทุกปี อนุภาพหน้าขำถ่ายภาพ Sangyoke เจริญวิพาทศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ASTV News One รายงาน